สวัสดีครับ ผมนายรักวิเลิศ รักษารัตน์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพชุมพร แนวทางในการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษานั้น ได้ถูกกำหนดเอาไว้ในคู่มือแนวปฏิบัติ โดยมีกิจกรรมหลักหนึ่งก็คือการอบรมให้ความรู้ การเขียนแผนธุรกิจ การศึกษาดูงาน ดำเนินการแผนธุรกิจ โดยมีการสร้างภาคีเครือข่าย ทั้งรัฐและเอกชน ผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดชุมพร มีเครือข่ายของศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จด้านการเป็นนักธุรกิจ เข้ามาชี้แนะแนะนำให้ความรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการเรื่องของธุรกิจ สิ่งที่ได้ในการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะนั้น ในส่วนของนักเรียน นักเรียนก็จะได้เข้าใจในการดำเนินการเขียนแผนธุรกิจ สามารถทำงานเป็นทีมได้ รู้จักวางแผน คิดเป็น ทำเป็น แล้วก็สร้างอาชีพได้ในอนาคต การขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะไม่ได้มีแต่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนในระบบ หรือเรียนอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น บุคคลภายนอกประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะกลับมาเพิ่มพูนความรู้ภายใต้ศูนย์บ่มเพาะ วิทยาลัยการอาชีพชุมพร เราได้เน้นด้านวิชาการ วิชาชีพ สิ่งสำคัญก็คือวิชาชีวิต โดยให้ผู้เรียนมีทั้งความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม วิทยาลัยการอาชีพชุมพร จะดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพ เพื่อการอาชีพ สวัสดีครับ